ากำลังเมตตา และนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่ช่องธรรมะมหาโชค ขอพาคุณเข้าสู่พลังบุญ พลังโชคลาภ ช่องที่ตั้งใจส่งต่อธรรมะดีๆ คำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ บทสวดที่ช่วยเปิดทาง เสริมดวง และคำสอนที่จะนำพาคุณไปสู่ความรุ่งเรือง ช่องธรรมะมหาโชค คือช่องแห่งโชคลาภ ช่องแห่งพรศักดิ์สิทธิ์ ช่องที่หลายคนเปิดฟังก่อนนอน แล้วพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คืนนี้ขอให้คุณปล่อยใจรับพลังนี้ ปล่อยให้ฟ้าเปิดประตู ปล่อยให้โชคเข้ามา และปล่อยให้เงินล้านไหลสู่ชีวิตคุณอย่างง่ายดาย ฟ้าลิขิตแล้ว คืนนี้คือคืนของคุณ คืนนี้คือคืนที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om Sri Mahālaxmi ye namah. ขอน้อมบูชาพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา Buddho namo buddhāya นำพาโชคลาภ ขอกำลังพระพุทธนำพาโชคดีเข้าสู่ชีวิต สาธุ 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 เงินทองจงไหลมา ขอให้กระแสบุญเปิดทางให้เงินทองเพิ่มพูน Chambudhaṃ pherutu me ขอให้ความสมหวังและโชคลาภเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า Na chāliti นำทรัพย์เข้าบ้าน พลังดีนำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัว Om mani padme hum ขอให้แสงสว่างเปิดทางความสำเร็จ Silo silo โชคลาภพิโล ขอให้โชคดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย Na ma bha dha เงินแผ่ทั่วสี่ทิศ ขอบุญปกป้องและนำพาทรัพย์ Sammā arahaṃ โชคดีมีชัย ขอให้ความบริสุทธิ์เปิดเส้นทางแห่งความร่ำรวย Buddhaṃ prasiddhi dhammaṃ prasāsanti ขอพระพุทธ พระธรรม ประทานความสมบูรณ์ Om Sri Ganesāya namah ขอขจัดอุปสรรคเปิดทางทรัพย์ Namo tāmi thābhāvaṃ ขอให้ได้รับโชคดีที่คาดไม่ถึง Buddha mahālābhā bhavantu me ขอให้เกิดลาภก้อนใหญ่ โอมทัตตาตรียะ ศรีลักษมี ขอพรให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ นะการัง ปฐมัง ลาภัง สัพพทา ขอบารมีดึงดูดลาภเข้ามาเรื่อยๆ อุอะมะพุทธะ นำโชค พลังพุทธนำพาความสำเร็จเข้ามา โอม หรีม สีม คลีม พลังจักรวาลเปิดทางให้ความมั่งคั่ง สัมพุทเท ภควา ลาภัง เม ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภเสมอ นะมะพุทธายะ นำโชคใหญ่ ขอให้เงินก้อนใหญ่มาโดยง่าย โอมมหาปุญโญ มหาลาโภ ขอให้บุญใหญ่เปิดประตูเงินล้าน ขอให้พลังดีทั้งหมดเข้ามาหาเรา เปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในคืนนี้ ขอให้ทุกความเหนื่อยหายไป เหลือแต่ความสมบูรณ์ คืนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เงินก้อนใหญ่ ขอให้มาถึงโดยง่ายดาย อนุญาตให้โชคเข้ามาในชีวิต งานดี เงินดี คนดี โอกาสดีมาหาฉัน ขอให้ชีวิตไหลไปในทางที่ดี คืนนี้ขอให้ฟ้าดินโอบอุ้ม ขอให้ได้รับการคุ้มครอง บุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมดจงเปิดประตูโชค บุญเป็นพลังสำคัญของคืนนี้ ขอให้พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพบข่าวดีเรื่องเงิน ขอให้ชีวิตก้าวสู่ความมั่งคั่งทุกลมหายใจ พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดหาย คืนนี้ฉันพร้อมรับเงินล้านจากจักรวาล เปิดช่องให้โชคเข้ามาอย่างราบรื่น สาธุ ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดสำเร็จโดยฉับพลัน ปิดพลัง ขอผลกุศลเกิดขึ้นจริง โอม ศรีมหาลักษมีเย นะมะ ขอน้อมบูชาพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา พุทโธ นะโมพุทธายะ นำพาโชคลาภ ขอกำลังพระพุทธนำพาโชคดีเข้าสู่ชีวิต สาธุ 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 เงินทองจงไหลมา ขอให้กระแสบุญเปิดทางให้เงินทองเพิ่มพูน ชัมพุทธัง เพรุตุ เม ขอให้ความสมหวังและโชคลาภเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า นะชาลิติ นำทรัพย์เข้าบ้าน พลังดีนำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัว โอมมณีปัทเมหุม ขอให้แสงสว่างเปิดทางความสำเร็จ สิโล สิโล โชคลาภพิโล ขอให้โชคดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นะมะพะทะ เงินแผ่ทั่วสี่ทิศ ขอบุญปกป้องและนำพาทรัพย์ สัมมาอรหัง โชคดีมีชัย ขอให้ความบริสุทธิ์เปิดเส้นทางแห่งความร่ำรวย Buddhaṃ prasiddhi dhammaṃ prasāsanti ขอพระพุทธ พระธรรม ประทานความสมบูรณ์ Om Sri Ganesāya namah ขอขจัดอุปสรรค เปิดทางทรัพย์ Namo tāmi thābhāvaṃ ขอให้ได้รับโชคดีที่คาดไม่ถึง Buddhamahālābhā bhavantu me ขอให้เกิดลาภก้อนใหญ่ Om Dattatreya Sri Lakshmi ขอพรให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ Nakāraṃ paṭhamaṃ lābhaṃ sabbadā ขอบารมีดึงดูดลาภเข้ามาเรื่อยๆ U a ma buddha นำโชค พลังพุทธนำพาความสำเร็จเข้ามา Om Hrim Srim Klim พลังจักรวาลเปิดทางให้ความมั่งคั่ง Sambuddhe bhagavā lābhaṃ me ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภเสมอ Namo buddhāya นำโชคใหญ่ ขอให้เงินก้อนใหญ่มาโดยง่าย Om mahāpuñño mahālābho ขอให้บุญใหญ่เปิดประตูเงินล้าน ขอให้พลังดีทั้งหมดเข้ามาหาเรา เปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในคืนนี้ ขอให้ทุกความเหนื่อยหายไป เหลือแต่ความสมบูรณ์ คืนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เงินก้อนใหญ่ ขอให้มาถึงโดยง่ายดาย อนุญาตให้โชคเข้ามาในชีวิต งานดี เงินดี คนดี โอกาสดีมาหาฉัน ขอให้ชีวิตไหลไปในทางที่ดี คืนนี้ขอให้ฟ้าดินโอบอุ้ม ขอให้ได้รับการคุ้มครอง บุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมดจงเปิดประตูโชค บุญเป็นพลังสำคัญของคืนนี้ ขอให้พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพบข่าวดีเรื่องเงิน ขอให้มีเหตุการณ์ดีเกิดขึ้นทันที ขอให้ชีวิตก้าวสู่ความมั่งคั่งทุกลมหายใจ พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดหาย คืนนี้ฉันพร้อมรับเงินล้านจากจักรวาล เปิดช่องให้โชคเข้ามาอย่างราบรื่น สาธุ ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดสำเร็จโดยฉับพลัน ปิดพลัง ขอผลกุศลเกิดขึ้นจริง Om Sri Mahālakshmi Ye namah ขอน้อมบูชาพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา Buddho namo buddhāya นำพาโชคลาภ ขอกำลังพระพุทธนำพาโชคดีเข้าสู่ชีวิต สาธุ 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 เงินทองจงไหลมา ขอให้กระแสบุญเปิดทางให้เงินทองเพิ่มพูน Chambudhaṃ pherutu me ขอให้ความสมหวังและโชคลาภเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า Na chāliti นำทรัพย์เข้าบ้าน พลังดีนำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัว Om mani padme hum ขอให้แสงสว่างเปิดทางความสำเร็จ Silo silo โชคลาภพิโล ขอให้โชคดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย Na ma bha tha เงินแผ่ทั่วสี่ทิศ ขอบุญปกป้องและนำพาทรัพย์ Sammā arahaṃ โชคดีมีชัย ขอให้ความบริสุทธิ์เปิดเส้นทางแห่งความร่ำรวย Buddhaṃ prasiddhi dhammaṃ prasāsanti ขอพระพุทธ พระธรรม ประทานความสมบูรณ์ Om Sri Ganesāya namah ขอขจัดอุปสรรคเปิดทางทรัพย์ Namo tāmi thābhāvaṃ ขอให้ได้รับโชคดีที่คาดไม่ถึง Buddha mahālābhā bhavantu me ขอให้เกิดลาภก้อนใหญ่ Om Dattatreya ศรีลักษมี ขอพรให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ Na kāraṃ paṭhamaṃ lābhaṃ sabbadā ขอบารมีดึงดูดลาภเข้ามาเรื่อยๆ U a ma buddha นำโชค พลังพุทธนำพาความสำเร็จเข้ามา Om Hrim Srim Klim พลังจักรวาลเปิดทางให้ความมั่งคั่ง Sambuddhe bhagavā lābhaṃ me ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภเสมอ Namo buddhāya นำโชคใหญ่ ขอให้เงินก้อนใหญ่มาโดยง่าย Om mahāpuñño mahālābho ขอให้บุญใหญ่เปิดประตูเงินล้าน ขอให้พลังดีทั้งหมดเข้ามาหาเรา เปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในคืนนี้ ขอให้ทุกความเหนื่อยหายไป เหลือแต่ความสมบูรณ์ คืนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เงินก้อนใหญ่ ขอให้มาถึงโดยง่ายดาย อนุญาตให้โชคเข้ามาในชีวิต งานดี เงินดี คนดี โอกาสดีมาหาฉัน ขอให้ชีวิตไหลไปในทางที่ดี คืนนี้ขอให้ฟ้าดินโอบอุ้ม ขอให้ได้รับการคุ้มครอง บุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมดจงเปิดประตูโชค บุญเป็นพลังสำคัญของคืนนี้ ขอให้พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพบข่าวดีเรื่องเงิน ขอให้มีเหตุการณ์ดีเกิดขึ้นทันที ขอให้ชีวิตก้าวสู่ความมั่งคั่งทุกลมหายใจ พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดหาย คืนนี้ฉันพร้อมรับเงินล้านจากจักรวาล เปิดช่องให้โชคเข้ามาอย่างราบรื่น สาธุ ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดสำเร็จโดยฉับพลัน ปิดพลัง ขอผลกุศลเกิดขึ้นจริง โอม ศรีมหาลักษมีเย นะมะ ขอน้อมบูชาพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา Buddho namo buddhāya นำพาโชคลาภ ขอกำลังพระพุทธนำพาโชคดีเข้าสู่ชีวิต สาธุ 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 เงินทองจงไหลมา ขอให้กระแสบุญเปิดทางให้เงินทองเพิ่มพูน Chambuddhaṃ pherutu me ขอให้ความสมหวังและโชคลาภเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า Na chāliti นำทรัพย์เข้าบ้าน พลังดีนำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัว Om mani padme hum ขอให้แสงสว่างเปิดทางความสำเร็จ Silo silo โชคลาภพิโล ขอให้โชคดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นะมะพะทะ เงินแผ่ทั่วสี่ทิศ ขอบุญปกป้องและนำพาทรัพย์ Sammā arahaṃ โชคดีมีชัย ขอให้ความบริสุทธิ์เปิดเส้นทางแห่งความร่ำรวย Buddhaṃ prasiddhi dhammaṃ prasāsanti ขอพระพุทธ พระธรรม ประทานความสมบูรณ์ Om Sri Ganesāya namah ขอขจัดอุปสรรคเปิดทางทรัพย์ Namo tāmi thābhāvaṃ ขอให้ได้รับโชคดีที่คาดไม่ถึง Buddha mahālābhā bhavantu me ขอให้เกิดลาภก้อนใหญ่ Om Dattatreya ศรีลักษมี ขอพรให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ Na kāraṃ paṭhamaṃ lābhaṃ sabbadā ขอบารมีดึงดูดลาภเข้ามาเรื่อยๆ U a ma buddha นำโชค พลังพุทธนำพาความสำเร็จเข้ามา Om Hrim Srim Klim พลังจักรวาลเปิดทางให้ความมั่งคั่ง Sambuddhe bhagavā lābhaṃ me ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภเสมอ Namo buddhāya นำโชคใหญ่ ขอให้เงินก้อนใหญ่มาโดยง่าย Om mahāpuñño mahālābho ขอให้บุญใหญ่เปิดประตูเงินล้าน ขอให้พลังดีทั้งหมดเข้ามาหาเรา เปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในคืนนี้ ขอให้ทุกความเหนื่อยหายไป เหลือแต่ความสมบูรณ์ คืนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ เงินก้อนใหญ่ ขอให้มาถึงโดยง่ายดาย อนุญาตให้โชคเข้ามาในชีวิต งานดี เงินดี คนดี โอกาสดีมาหาฉัน ขอให้ชีวิตไหลไปในทางที่ดี คืนนี้ขอให้ฟ้าดินโอบอุ้ม ขอให้ได้รับการคุ้มครอง